ไม่รู้ว่าเรื่องราวของเขาจะไปหยุดที่ตรงไหนนะคะ นายใบเฟิร์นใช่ไหมอ๋อก่อนไปเจอเขาเราขอเสียงนิดนึงได้ไหมคะวันนี้ True กับ dtac เนี่ยเรามาเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะอ่ะไหนขอเสียงคนใช้ True dtac หน่อย ฝั่งนี้นะคะขอเสียงหน่อย ตรงกลางตรงกลาง เอาละค่ะเรียกได้ว่านะคะหลาย ๆ ท่านนะคะคงอยากจะเจอพรีเซนเตอร์ True dtac ของเราแล้วนะคะ วันนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ เป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่นะคะที่ดีกว่าเดิมกับพรีเซนเตอร์คู่แห่งปีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับน้องนายณภัทรและน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ นะคะข้างบนด้วยมีข้างบนด้วยข้างบนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ เอาละค่ะเรียกได้ว่านะคะหลาย ๆ ท่านนะคะคงอยากจะเจอพรีเซนเตอร์ True dtac ของเราแล้วนะคะ วันนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ เป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่นะคะที่ดีกว่าเดิมกับพรีเซนเตอร์คู่แห่งปีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับน้องนายณภัทรและน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ นะคะข้างบนด้วยมีข้างบนด้วยข้างบนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้